ชายชราคนนี้ ตุยหลังจากอาบน้ำครั้งแรกตอนอายุ เก้าสิบสี่ ปี ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดชายคนนี้คือ Amou Haji ที่มีความเชื่อว่าการอาบน้ำจะทำให้เขาป่วย จากคุณตาจะไม่อาบน้ำแล้ว เรียกได้ว่าวิถีการใช้ชีวิตสวนทางกับสุขอนามัยทั้งหมด ไม่ว่าจะอาหารการกินที่ต้องเป็นของเน่าที่หนอนขึ้นเท่านั้น โดยตาแกให้เหตุผลว่าขนาดหนอนยังกินแล้วสุขภาพดี คนกินก็ต้องสุขภาพดีเหมือนกัน โอ้ my god แล้วแกจะโกรธมากๆนะ ถ้ามีคนยื่นอาหารดีๆมาให้ เพราะแกจะคิดว่ามันเป็นการแช่งแก นอกจากนั้นยาสูบที่แกสูบก็ไม่ธรรมดา เพราะสิ่งที่แกสูบไม่ใช่บุหรี่เหมือนคนทั่วไป แต่เป็นมูลสัตว์ โอ้ย ต่อมาในอายุ เก้าสิบสี่ ปี ตาแกก็ทนเสียงรบเร้าจากชาวบ้านไม่ไหว จนยอมอาบน้ำครั้งแรก หลังจากนั้นก็ตุย คิดว่าการตุยของคุณตาเกิดจากการอาบน้ำหรืออายุที่มากขึ้นแล้วกันแน่ ถือเป็นการปิดตำนานคนที่สกปรกที่สุดในโลก แต่ก็แอบเคยได้ยินเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่อาบน้ำนานๆเนี่ย ผิวเราจะสุขภาพดีกว่าคนที่อาบน้ำ ทุกคนคิดว่าจริงไหม ส่วนตัวขอไปอาบน้ำดีกว่า